การแตกแยกสามัคคีไม่มีธรรมไม่มีวินัยครองใจ ถ้าลงที่ธรรมที่วินัยมันไม่แตกแยกนะลูกนะ จะทำอะไรขึ้นก็ยกพระวินัยขึ้นยกธรรมยกวินัยขึ้นยกธรรมยกวินัยขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนานั่นมรรคผลพระนิพพานก็จะคงเส้นคงวา อยู่กับพวกเราชาวพุทธตราบนานแสนนานนั่นไม่ใช่ว่าอยากจะทำแล้วก็ทำไปทำวินัยก็ค่อยล่วงไปล่วงไปล่วงไปมรรคผลพระนิพพานก็ไม่เกิด เข่ง เข่งรัดคัดรัดกุมขนาดไหนก็ตามถ้าไม่เคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัยมันก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ ต้องเข้าใจได้ว่ามรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญาคือธรรมคือวินัย ไม่ใช่ว่าเหมือนศาสนาอื่นศาสนาอื่นนี่ศาสนาอื่นก็ยืนขาขาเดียวยืนเท้าเดียวแก้ผ้ายืนเปียกฝนตากฝน ไม่เข้าร่มเลย ก็ไม่เห็นว่าเขาทรงมรรคทรงผล พวกชีเปลือยเป็นต้นนั่นดูเอาที่ลูกนั่นพวกลัทธิสุนัขนี่เขาคานกินเหมือนหมาก็ไม่เห็นว่า เขาได้ทรงมรรคทรงผลใดๆเปลือยกายยืนเปลือยกายนั่งนกบินมามันขี้มันเยี่ยวใส่ก็ ไม่กระดุกกระดิก นั่น ทำบำเป็นตบะให้มั่น ก็ไม่เห็นว่าเขาทรงมรรคทรงผล แม้พระพุทธเจ้าทรงทรมานพระวรกายตั้งสามหนสลบก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงมรรคทรงผลนี่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีก็คือธรรมคือวินัยนั่นเอาตรงนั้นเป็นเครื่องวัดนั่นพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วคือมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา ธรรมวินัยนั่นเอาตรงนั้นวัดปั๊บเลยนั่น สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแค่นี้นะ ถูกต้องแล้วนั่น นอกนั้นก็เป็น บัญญัติเพิ่มขึ้นมาก็เป็นอนุบัญญัติ และบัญญัติในการสร้างโน่นสร้างนี่ก็อยู่ในนั้นหมดนั่นที่เป็นพันๆข้อแล้วก็ศึกษาความรู้ก็ปฏิบัติตามนั้นเท่าที่จะทำได้ เอาเกินความสามารถของตัวเองมันก็ไม่ไหวอีกละ ถ้ายังสงสัยอยู่ปั๊บเออก็จับตำรามาดูอ้าวข้อห้ามต่อข้อนี้เออเราไม่ทำเราพลาดไปเออเราก็เพราะความไม่รู้ในบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ทำอีก จับอ่านดูเรื่อยเออนั่นนะตัวนี้นะข้อบทตัวบทกฎหมายของเราของพระที่พ่อแม่ครูคือคือที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เราก็เคารพพ่อเรานี่เราก็ปฏิบัติตามนั้นนั่นนั่นเอาตัวนั้น เหมือนตัวบทกฎหมาย เดี๋ยวนี้คุมเข้ม เออเราก็ปฏิบัติตามลูกนั้นเราอย่าไปมีทิฏฐิมานะ เราเป็นคนในประเทศชาติช่วยกันคนละไม้คนละมือ ประเทศชาติจะอยู่ได้ ก็เฉพาะว่าคนในประเทศไทยเคารพตัวบทกฎหมายเคารพกันเอง แต่ธรรมวินัยจะอยู่ได้ก็เพราะพระเถรเณรชีวสุติกาเคารพตัวบทกฎหมายคือเคารพพระวินัยเคารพธรรมเคารพศีล และปองดองสามัคคีเคารพซึ่งกันและกันอันนี้อยู่ได้ แต่ถ้าไม่เคารพกันโอ้โหไม่มีทางลูกนั่นมรรคผลปณิพานไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว แม้แต่ความสามัคคีปองดองในของเพศบรรพชิตบรรพชาก็ยังไม่เกิด ต่างคนต่างหาอยู่หาเก่งกันไปคิดจะทำอะไรก็ทำไป นั่น อาค่าถูกค่าเด่นค่าดังก็ว่ากันไปตามปฏิภาษาของผู้มีกิเลสอันนี้มันก็ไปก้าวก่ายพูดให้ลูกหลานฟัง นี่เหมือนโรคโควิด สิบเก้า มา โอ้มันทำลาย ประเทศแต่ละประเทศนี่ย่อยยับ การธุรกิจต่างๆโอ้ปิด ดับวูบลงไปหมดเลย เยอรมันนี่ก็ตายเกือบพันเกือบพันแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็ควบคุมกันไม่อยู่ ประเทศเรานี่เพียงน้อยนิดนะลูกนะแต่ก็พึงอย่าประมาทพระพุทธเจ้าไม่ให้ประมาทเนี่ย น้ำ ที่ มันจะทำให้เขื่อนใหญ่ขาดมันก็ซึมก่อน ซึมแล้วก็ออกรูเล็กๆนั่นจากรูเล็กก็ค่อยไหล ไปเรื่อยซึมไปเรื่อยๆรูเล็กๆก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ทำให้เขื่อนนั้นขาดสะบั้นลง ธรรมวินัยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รักษาเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆนั่นแหละลูกนั่นไอ้ตัวนิดๆหน่อยๆนั่นแหละจึงทำให้พระเถรเณรชีตกระกำลำบาก เหมือนกับเราทำลายศาสนาไม่มีความเคารพเทิดทูนจากนิดๆหน่อยๆลูกเห็นไหมอ่ะ แล้วเป็นไงนะ ครูบาอาจารย์ผู้ที่ตกระกำลำบากก็นิดๆหน่อยๆนี่แหละ นิดๆหน่อยๆอ่ะมันเป็นไรหรอก เห็นไหมนะ ที่พ่อไปที่หนองบัวลำพูนั่น ไปอยู่ครูบาอาจารย์ เฮ้ยหลักพระวินัยเล็กๆน้อยๆอย่าเอามาใช้ ไม่ใช่ทำไม รักษาไว้ก็พอรักษาได้แค่นั้นแหละ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์รูปนั้นนะ ครูบาอาจารย์อีกรูปนั้นโอ้โหหนักนั่นน่ะที่พ่อพูดให้ฟังเรื่อยๆนั่นน่ะ พระวินัยให้เอาไว้หนังสืออย่าเอามาใช้นั่นแหละนั่นอีกอีกรูปหนึ่งนั่นน่ะ เล็กๆน้อยๆก็เอาไปที่ มันจะไม่ทำอะไรนี่ไม่ได้ผิดอะไรมากมายนี่ว่านี่ นี่แหละลูกนี่ รู้หรือเปล่าว่าตัวเองประมาทพระพุทธเจ้าประมาทพ่อของตัวเอง รู้ไหม เพียงประมาทนิดหนึ่งนั่นพวกเธอก็ขาดจากการเป็นพระภิกษุแล้วพ่อจะพูดอย่างนี้แหละ เพราะว่าพวกตาลยอดด้วนพวกครุกรรมนั้นกายหนึ่งวาจาหนึ่งใจหนึ่ง นั่นสมบูรณ์บริบูรณ์ไหม ถ้าใจมันมีทิฏฐิมานะแล้วมันพูดขึ้นมามันก็เป็นเป็ดเป็นผีตัวเก่ามันนั่นแหละ มันจะมีอะไรเหลือไว้สักตัวหรอ มันก็เป็นพวกเป็นจัดเป็นตาลยอดด้วนนั่น มันก็เป็นประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่น นั่นเล็กๆน้อยๆรักษาด้วยความเคารพเทิดทูนทนุถนอมไว้นั่นผู้ที่เคารพเทิดทูนศาสดาตัวเอง ไม่ประมาทพระพุทธเจ้าไม่ประมาทพ่อของตัวเอง นิดเล็กน้อยๆอะไรก็ดูแลรักษาตรงกลางตรงมากดูแลรักษาอย่างดี นั่นอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเราอยู่ดีกินดีก็คือคือบารมีของพ่อเราไม่ใช่บารมีของเรา อันนี้มันไม่คิดอย่างนั้นที เล็กๆน้อยๆโอ้ยไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกนั่นเห็นไหมอ่ะ ถึงลงอุโบสถก็เหมือนกันไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกไม่ลงก็ได้ เห็นไหม เห็นเป็นไปไหมเนี่ยลูกเห็นไหมน่ะ อืมอะไรก็ไปค่อยเป็นค่อยไปค่อยเสื่อมไปค่อยเสื่อมไปนะมันจะเป็นไปดีได้ยังไงก็เพราะว่าตัวเองประมาทพระพุทธเจ้าประมาทพ่อของตัวเอง นั่นก็ศึกษาลาเพศไปเถอะที่ มันบวชหาวิมานอะไรอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็เจตนามันลามกจกกระเปรตมาประมาทพ่อของตัวเอง แล้วอย่างอื่นล่ะ ถ้าประมาทแค่นี้เองมันก็เหมือนใน ตำราที่บอกถึงมีอุบาสกอุบาสิกาที่ว่าประมาทพระพุทธเจ้าท่าน ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งสามสิบกว่าปี นึกตึกตองดูโอ้ยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย คงจะไม่เป็นสรณะที่พึ่งของเราแล้ว เราจะเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะไปถือศาสดาอื่นดีกว่าแค่นี้ บุญที่ทำมากับพุทธศาสนาสามสิบปีนั่นน่ะทิ้งปั๊บเลย พลิกสัญญาปั๊บเอาบาปอกุศลเข้าครอบงำจิตใจ เมื่อแกตายจึงจมในมหาเวจีนรกกี่พุทธันดรไม่ทราบนั่นและพระที่บอกว่าทำวินัยเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ประพฤติปฏิบัติละ เมื่อเทียบกับอุบาสกอุบาสิกาที่ประมาทแค่นั้นต่างกันราวฟ้ากับดิน อันนี้เราจะพูดอย่างนี้แหละเราพูดตามความเป็นจริงความจากความจริงพูดในสถานะของลูกที่ดีนะ นี่มันต้องเคารพเคารพพ่อของตัวเอง พวกเธอเป็นตาลยอดด้วนพวกเธอก็ยังไม่ทราบพวกเธอเป็นเปรตในเป้ของพระเหลืองเป็นโจรปล้นศาสนาพวกเธอก็ไม่ทราบอวดว่าตัวเองเด่นเด่นตัวเองดีตัวเองเลิกตัวเองประเสริฐ ไม่มีความเคารพจำเกรงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละผู้นี้ จึงเป็น พระที่วิบัติ ศีลทะลุศีลขาดศีลวิบัติ ไม่สามารถเป็นพระเป็นสมณะได้อีกเลย เพราะประมาทพระพุทธเจ้าพ่อของตัวเองว่าทำวินัยเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องรักษานั่น เห็นไหม นี่เราเราพูดตามธรรมตามวินัยนะลูกนะ นั่นแล้วก็บทกฎหมายทางบ้านเมืองก็เช่นเดียวกัน เออเล็กๆน้อยๆเราทำได้หลบได้หลบหลีกได้ มันก็ทำให้บ้านเมืองตกระกำลำบาก ครอบไปหมดเห็นไหม เหมือนโรคโควิด สิบเก้า ที่มา นี่มาจากต่างประเทศ เขาบอกให้กักตัวสิบสี่วันหรือเดือนหนึ่งก็ไม่สนใจแล้ว อืมไปวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้างอ่าไปหาหมู่สังสรรค์กันบ้างนั่นเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดีไหม แล้วก็ทำให้หมู่ติดเชื้อไปไม่ใช่ว่าธรรมดา เนี่ย วันนั้นก็สกลนครหรือไง หรืออุดร เป็นนักศึกษานี่อายุสิบกว่าปีนี่อายุสิบเก้าปีนี่ ไปร่วมสังสรรค์กับหมู่กินเหล้ากับหมู่ แล้วก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรแล้วก็ไม่ทราบเขาละเราก็ไม่เคยเห็นอ่ะ สูบบุหรี่เดียวกัน เหล้าแก้วเดียวกันนะเห็นไหมนะคนทั้งกลุ่มนั่นนะก็ติดกันหมดเลยนะ นี่เห็นไหมล่ะลูกนั่น ถ้าเราเคารพตัวกฎหมาย มันก็สิ้นเรื่องโรคนี้ก็ไม่ระบาดแค่นั้นเองก็ช่วยกันนี่คนละไม้คนละมือ อย่าไม่สนใจเออแล้วแต่ใครจะทำเดี๋ยวว่านี่นะนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน นี่ขอให้ทุกคนเข้าใจทำวินัยก็จะเช่นเดียวกัน พระเถรเณรชีต้องมีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเอง ก็จะเป็นพระแต่เป็นสามเณรแต่เป็นแม่ชีพระขาวบริสุทธิ์การแท้ ทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นตาลยอดด้วน ทั้งพระเถรเณรชีบริสุทธิ์การเพราะประมาทหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่นับถือศาสนาพุทธ คนหัวน้องห่มผ้าเหลือง กราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นสามเณรก็เฉกเช่นเดียวกัน แม่ชีพระขาวก็เฉกเช่นเดียวกัน แล้วมันจะได้อะไรดีขึ้นมา มันไม่หนักเท่ากันหรือพวกตาลยอดด้วนพวกลวงโลก ทำไมไม่ถือขาลาเพศไปหรือไปถือศาสดาอื่นมันก็สิ้นเรื่องดีกว่าที่จะสร้างบาปหาหามเพิ่มไม่มีที่สิ้นสุด นี่พูดนี้ลูกกันหลานฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจทั่วโลกนั่นแหละ จะเป็นลูกที่ดีหรือจะเป็นลูกที่เลวนี่โอ้มันหายากที่ ตัวเองไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะก็บอกว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะ พอเราทำเอาวินัยออก อวดโลกอวดสงสารว่านี่พ่อเราเลิศพ่อเราประเสริฐกลับเป็นผู้ผิดนี่แหละมันจะถึงสู้แบบถึงพริกถึงขิงจนถึงทุกวันนี้ ขอคนดีนี่กลับผิดใช่เหรอพระดีนี่ก็ผิดใช่เหรอ ไอ้ที่เลๆซ้ำๆกลับถูกจ้องถูกยกย่องสรรเสริญใช่เหรอ นั่นเราจะขอตายคุณงามความดีที่เราสร้าง ไม่แคร์เราไม่ยอมลด แม้แต่อาบัติเล็กน้อยเราเคารพพ่อเรา ถ้าเขาจะเป็นเปรตเป็นผีเป็นหาซาตานในเพศของพระเหลืองก็เอาที่ไม่ได้ว่าอะไร คิดว่าพรรษามากคิดว่ายศถาบรรดาศักดิ์จะข้ามนรกมหาเวจีได้หรือ ข้ามกรรมตัวนี้ได้หรือไม่มีทาง สมัยก่อนไม่มีนี่ พระใบลานเปล่าเห็นไหมเอาสามเณรเป็นอาจารย์นู่น นั่น พระที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยประทุษร้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาในป่า อุบาสกอุบาสิกาก็ยังชี้หน้าด่าเหมือนหมูเหมือนหมานี่ เห็นไหม ภิกษุโกสัมพีนี่ที่แตกแยกตามบังคีกัน พวกกูไม่ใส่บาตรให้พวกมึง พวกมึงต้องไปกราบ ขอขมาพระพุทธเจ้าของพวกกูเห็นไหม พร้อมโซ่ยไปพนมมือ กราบอุบาสกอุบาสิกาขอให้เขาใส่บาตร ให้อาหารเหมือนเดิมพอที่จะอยู่ได้ฉัน บอกไม่มีทางอะ พวกสูงยิ่งเงาอย่างนี้พวกสูตายจ้ะพวกสูไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนั่นเห็นไหม ขนาดนั้น นี่พวกเราทุกวันนี้มันพอๆกันนี่ระหว่างพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาผู้ดียกไปเหนือก็เหนือกระหม่อมนะทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่พูดเฉพาะผู้ที่ไม่ดีแบ่งแยกให้ทราบว่าผู้ไม่ดีเป็นอย่างนี้ผู้ดีเป็นอย่างนี้แค่นั้นไม่ได้ไปจับจ้วงพ่อแม่กูนะ หรือหมู่คณะหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ดีนะยกไว้ นั่นนี่พูดให้ฟังให้เข้าใจว่านี่สิ่งที่ดีเป็นแบบนี้สิ่งที่ไม่ดีเป็นแบบนี้ นี่ยุคโควิด สิบเก้า กำลังอาละวาดทั่วโลก พวกเราสมควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆก็เผื่อว่าพวกเราถึงการตายเมื่อถึงจะได้ภูมิภาคภูมิใจตัวเองว่า เลิศประเสริฐ ในสถานะของลูกที่ดี ในการเคารพพระพุทธเจ้าอย่างเอาจริงเอาจังอย่างโสสุดโสเป็นโสตายฝากผีฝากไข้ฝากเป็นฝากตายกับพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุไม่ได้ขอเป็นขอตายฝากเป็นฝากตายก็เปรตก็ผีตัวไหน นั่นนี่ เวลาที่เราเป็นอะไรไปบุญกุศลจึงไหลลงกันเป็นพลังใหญ่ ทำให้เรามีความสุขใน ภพต่อไปในภายภาคหน้าหากแม้ยังไม่สิ้นภพสิ้นชาติก็เป็นสุคติภูมิ นี่ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ทำไปจะทำอะไรก็ทำไปนั่นดังที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้ น้ำมันจะ ทำให้เขื่อนขาดได้มันก็ซึมก่อนซึมแล้วมันก็รั่วรูเล็กนั่น ตอนแรกซึมซึมนี่มันจะว่าเป็นรูก็ไม่ใช่เพราะมันซึม แต่นี้มันก็ลวกมาเป็นรูเล็กจากเล็กแล้วมันก็ใหญ่ทำให้เขื่อนขาด นั่นการ ที่พระเถรเนรชีวาสุริกาไม่เคารพหลักธรรมหลักวินัยก็เช่นเดียวกัน พวกเธอก็เป็นเหมือนลักษณะนั้น แม้จะคิดว่าตัวเองเป็นเขื่อนใหญ่เออเป็นผู้ที่มีคนเคารพกราบไหว้บูชามากแต่ผลสุดท้ายก็จมเขื่อนก็ขาด น้ำเธอก็มีคือบุญกุศลไหลหนีไปหมดเลยเหลือไว้แต่ซาก หมายถึงบาปกุศลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในใจของพวกเธอ พวกเธอจะเป็นพระดีไหมอาจจะเป็นวาตปฏิกา แม่ชีพระขาวดีไหมพิจารณาเอาลูกนี่พูดให้ฟังยุคกำลังเข้าขั้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องเพียรพยายามทำจิตภาวนาให้สุดๆไปไม่งั้นเอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่ง เราลึกถึง พระวินัยคือศีลของตัวเองไม่ด่างพร้อยเอาเด็กๆน้อยๆรักษาไว้โดยใจที่บริสุทธิ์หากแม้นบริสุทธิ์ที่ไม่ถึงขั้นมรรคขั้นผลแต่บริสุทธิ์ในการรักษา คือใจบริสุทธิ์เข้าใจไหมว่าใจบริสุทธิ์อ้าวฉันพูดกับเธอด้วยใจที่บริสุทธิ์อ้าวฉันพูดกับเธอด้วยใจที่บริสุทธิ์ฉันพูดขึ้นฉันทำอะไรด้วยใจบริสุทธิ์นี่เป็นบริสุทธิ์ทางโลกใช่ให้มันบริสุทธิ์ทางโลกก่อนก่อนที่จะบริสุทธิ์ทางธรรม ถ้าไม่บริสุทธิ์ทางโลกมันก็ไม่บริสุทธิ์ทางธรรมนะลูกนะ ไม่งั้นจมแน่พวกเราถึงการเวลาตายมามหาบุญมหากุศลก็ร่วงหมด อย่างนั้นในนรก สี่ร้อยกว่าขุมนี่พระเถรเนรเจวาตุติกาจึงไหลรวมกันลงจุดนั้นส่วนมากนี่ นี่พูดตามความเป็นจริงที่ได้รู้ได้เห็นมา ในหลักคำสอนก็เป็นแบบนั้น นะพระเจ้ากันนะลูกนะอย่าคิดว่าบรรพชามาแล้วได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากใช่ถ้าทำตามหลักคำสอน แต่ถ้าไม่ทำตามหลักคำสอนพระเจ้าบัญญัติถึงโจรห้าประเภทเลย ปล้นศาสนาอ้าวลวงโลกสารพัดที่จะทำ ผู้นี้ได้บาปอกุศลมากที่สุดมากกว่าอุบาสกอุบาสิกาหลายล้านเท่าเป็นทวีคูณ เพราะถือว่าลวงโลก เนี่ยเราพูดตามความเป็นจริงพ่อไม่เคยเป็นไง เล็กๆน้อยๆรักษาหมดจนถึงปัจจุบันไม่มีคำว่าด่างพร้อย ถึงวันเราตายนู่นแหละ นั่นถึงเราจะอนุโลมเราก็มีพินิจพิจารณาเราสมเหตุสมผลของเราไม่ได้มีความหน้าด้าน ความละอายมีอยู่ตลอดนั่นหน้าด้านไม่มีมีแต่ความละอายอยู่ตลอดโอ้ยไม่อยาก จะ เพิกถอนจุดนี้ แต่ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยครูบาอาจารย์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จำเป็นต้องอนุโลมแต่อนุโลมไม่ได้อนุโลมอนุโลมวันนี้แต่พรุ่งนี้เอาใหม่ขึ้นมาใหม่ อนุโลมเดี๋ยวนี้ขณะนี้พรุ่งนี้เรากลับใหม่เราไม่เล่นด้วย ถ้ามากกว่านี้เราก็ไม่เล่นด้วยอีกตำนองนี้นะ เราอนุโลมด้วยเหตุด้วยผลบางสิ่งบางอย่างด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ พระผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อนุโลมบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าเมื่อครูบาอาจารย์กลับไปแล้วเราก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมของเรานะ ยกเว้นว่า ด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างพุทธเจ้านั้นก็ อนุญาตใช่ไหมล่ะเหมือนกับอนุญาตตรัสไว้ ถ้าคณะสงฆ์เห็นสมควร ในการเพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆคำว่าเล็กๆน้อยๆก็คืออะไร นั่นเธอต้อง พินิจพิจารณาให้ถ่องแท้คำว่าเล็กๆน้อยๆคือขณะ จิตนั้นขณะเดียวนั้นเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าตลอดไปนะลูกนะเล็กๆน้อยๆคือขณะนั้นขณะเดียวนั้น อาจจะเป็นนาทีหรือวินาที สูงสุดไม่เกินชั่วโมงแล้วก็กลับสภาพใหม่ปั๊บพลิกสัญญาปั๊บคืนมาไม่ใช่ว่าเพิกถอนไปเลยนะ คำว่าเพิกถอนไปเลยไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วว่าห้ามเพิกถอนสิ่งที่เราตถาคตบัญญัติและห้ามบัญญัติเพิ่มสิ่งที่เราตถาคตไม่บัญญัติก็แสดงว่าเราอนุญาตนี่คำตรัสที่บอกว่าเราอนุญาตให้คณะสงฆ์เพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆได้ถ้าว่าเห็นสมควร ก็แสดงว่าขณะนั้น วินาทีหนึ่งเออนาทีหนึ่งหรือว่ากันไปนั่นหรือสูงสุดไม่เกินชั่วโมงเมื่อประชุมอะไรกันเสร็จปุ๊บปั๊บก็กลับเข้าสภาพ เป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีแห่งศีล คือเคร่งครัดรัดกุมเหมือนเดิมนี่นี่ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าบวชมาหาอยู่หากินบวชมาเพื่อรักษาพุทธศาสนา บวชมาเพื่อรักษาพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยไว้ นี่ไม่งั้นโรคร้ายก็จะเข้าสถิตในใจ ที่โรคร้ายที่เหนือวิกฤตโควิด สิบเก้า คือโรคเปรตโรคผีโรคนรกมหาอเวจีนี่อันนี้เข้าวิกฤตหนักกว่าโควิด สิบเก้า อยู่เหมือนก็ทำลายศาสนาตายไปแล้วไม่ต้องพูดถึง แม้อยู่แล้วก็ไม่น่าเคารพเลื่อมใส เฮียท่าทางคำพูดคำจาเหมือนไอ้กุ้ยข้างถนนพวกนี้เป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาอเวจีไม่ใช่ว่าเป็นพระเป็นสมณะ นั่นแหละพวกนี้จึงเข้าขั้นวิกฤตหนักกว่าโรคโควิด สิบเก้า นั่นพระเถรเณรชีกลุ่มนี้หนักชาติกันขนาดนั้น น่ากลัวกว่า โรคโควิด สิบเก้า ระบาดหนักเดี๋ยวนี้มาก นี่พ่อจะพูดอย่างนี้นะ พระเถรเณรชีบาตกุจิกานี่เดี๋ยวนี้ ที่ว่าน่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า เพราะ ความหน้าด้านไม่มีความละอาย ตัวนี้หนักชาติกว่าโรคโควิด สิบเก้า ตัวนี้น่ากลัวที่สุดไปที่ไหนดูกันลูกนั้นแม้แต่ประชาชนคนในประเทศก็น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า ลูกคิดเอาที่ลูกนั่นเออพ่อข่มขืนลูกเออแม่นั่งดูจับลูกเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงข่มขืนดูเอาที่ลูกเออแม่อายุเท่าไหร่ล่ะอายุสิบสี่ปีแขวนคอลูก อายุหนึ่งเดือนอ้าวอายุหนึ่งปีว่ากันไป ดูเอาที่ลูกนั่นนะ โรคนี้ร้ายกาจกว่าโรคโควิด สิบเก้า น่ากลัวที่สุดเพราะมีอยู่ทั่วโลกดินแดน ทุกประเทศ อย่าว่าแทบทุกประเทศทุกประเทศ มีแต่โรคระบาดตัวนี้โรคเปรตโรคผีโรคนรกมหาเวจีโรคสัตว์เดรัจฉาน โอ้ยอันนี้น่ากลัวที่สุด ไม่มีศีลธรรมของใจ ตัวนี้มันน่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า นะลูกนะเพราะใจของมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เลย แม้นบวชเป็นพระเป็นสมณะก็ไม่เห็นว่าเป็นพระเป็นสมณะตั้งแต่ยังไม่ได้บรรพชามาใจก็ยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่พวกนี้น่ากลัวที่สุด เห็นไหมล่ะ พวกนี้น่าด้านนี้มีความละอาย พวกนี้น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า อุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันดูข่าวแต่ละข่าวฟังไม่ได้ดูไม่ได้ มันเป็นประเภทสัตว์เดรัจฉานเป็นพวก เปรตพวกผีอ้าวพวกสิ่งที่ดุร้ายที่ไม่มีศีลธรรมของใจ อย่างนี้โลกนี้มันน่ากลัวนะลูกนะ โลกนี้กำลังจะทำให้ โลก ชิบหายวายวอด คือโรคเปรตโรคผีโรค สัตว์เดรัจฉานโรคพวกนี้มันเป็น โรคที่สามารถที่จะทำให้โลกนี้ชิบหายวายวอดได้เร็วกว่าโรคโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวลูกเนี่ยนี่พ่อพูดให้ลูกหลานฟัง น่าจะกลัวมนุษย์ ที่ใจไม่เป็นมนุษย์นี่น่ากลัวที่สุดอยู่ด้วยกันก็หวาดระแวงกันตลอดตลอดอันนี้น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า ลูกลองพิจารณาดูนะคำสอนของพระเจ้านี่สอนให้พวกเรามีปัญญา อะไรน่ากลัวที่สุด อะไร น่ากลัวที่สุดอะไรชั่วที่สุดอะไรดีที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์ สิ่งที่ชั่วที่สุดก็คือมนุษย์ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์ ไปพิจารณาเอา ดีที่สุดจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จนทำให้จิตเป็นจิตอรหันต์ได้ ชั่วที่สุด สามารถทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลูกลองนึกตึกตองเอา ใครจะดีเกินมนุษย์ใครจะชั่วเกินมนุษย์ ไม่มีใครเกินนะลูกนะ มนุษย์นี้เลวก็เลวที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละ ดีก็ดีที่สุดก็คือมนุษย์ไม่มีใครเกินนะลูกนะพิจารณาเอาลูกนั่นว่าเราจะดีหรือเราจะเลว เกิดทั้งทีนะลูกนะ เดี๋ยวเราก็ตายตายกับคุณงามความดีดีกว่าตายกับความชั่ว โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวเท่าใจมนุษย์ พ่อจะพูดอย่างนี้ โควิด สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า นี่ไม่น่ากลัวเท่ามนุษย์มนุษย์น่ากลัวที่สุด เขาอยากขยง ที่สุดก็คือมนุษย์น่ากลัวนะลูกมนุษย์ผู้ที่มีศีลมีธรรมยกไว้ผู้นี้เลิศผู้นี้ประเสริฐ เหมือนกับเทวดามากราบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อ้าวก็มนุษย์เหม็นกินเหม็นตั้งร้อยโยชน์พันโยชน์ พวกเธอมากราบเราทำไม มนุษย์ที่เหม็นร้อยโยชน์พันโยชน์ก็คือมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมขอรับ มนุษย์ ผู้มีศีลผู้ผู้มีศีลและธรรม ยิ่งมีใจบริสุทธิ์เหมือนพระคุณเจ้า หอม เป็นร้อยโยชน์พันโยชน์หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ทนไม่ได้พวกกับผมก็เลยมากราบครูบาอาจารย์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ผู้มีใจบริสุทธิ์เพราะว่าหอม ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งทวนลมทั้งตามลม ไม่มีที่จะอยู่ได้เพราะความหอม คุณธรรมวิเศษศีลก็บริสุทธิ์นั่นใจก็บริสุทธิ์หอมขนาดนั้น นี่แต่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม เหม็นร้อยโยชน์พันโยชน์หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ลูกลองพินิจพิจารณาเอาลูกจะเป็นผู้ที่หอมหรือผู้ที่เหม็น แยกแยะให้มันถูกนะลูกนะจะกระทำสิ่งไหน ก็พินิจพิจารณาดูตัวเอง ชอบทางด้านไหนอันนี้ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ชอบทางด้านไหนก็ทำเอาใครชอบนรกก็ไปใช่ไหมล่ะใครชอบสวรรค์ก็ไปใครชอบเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปเป็นพญานาคก็ไปเป็นพญาครุฑก็ไปก็ไม่มีใครว่า แต่เมื่อยังอยู่ก็พึงเคารพต่อกฎหมาย ดูแลกันเออให้เป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์บ้างให้เข้าใจลึกไว้บ้างว่านี่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วร่างมนุษย์จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นซาตานผีหาซาตานไปมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นแหละ เราเป็นมนุษย์ซะลูกนั่น ตัวบทกฎหมายแล้วก็เคารพเราเป็นชาวพุทธยิ่งทำยิ่งวินัยเราจะเคารพเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมยอมสละเป็นสละตายกับพ่อเราครูเราศาสดาเราคือพระพุทธเจ้าลูกก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต